เราไปดูเรื่องของก๋านเรียนรู้ประวัติศาสตร์กั๋นพ่องนะ
แม่น อันนี้จะได้เจิญจวนครูกับนักเรียนตวยเนาะ
เจ้า ซึ่งตางคณะกรรมาธิการนะเจ้า คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วุฒิสภา เปิ้นก็ได้ขอเรียนเชิญนักเรียนตี้สนใจ๋ตี้จะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้เข้าร่วมก๋านสัมมนาในเรื่องสยามรัถยา คุณูปการสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทย ในวันศุกร์ตี้ 22 กันยายนนี้นะเจ้า ผ่านตางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยสามารถเข้าร่วมก๋านสัมมนาได้สองรุ่น ผ่านโปรแกรม Cisco Webex Meeting นะเจ้าซึ่งก๋านสัมมนาเนี่ยก็จะจัดขึ้นในวันตี้
ครับ
22 กันยายน แบ่งเป๋นสองรอบตวยกั๋น ก็คือเตื้อตี้ 1 นี่เวลา 8 โมงเกิ่งเถิง 11 โมง และเตื้อตี้ 2 บ่ายโมงเถิงบ่าย 3 โมงเกิ่งนะเจ้า ก็สนใจ๋ก็เข้า
อันนี้ QR code
ผ่าน QR code ตี้นี่ได้
สมัครได้เลยคุณผู้ชมนะครับก็อาจจะเป๋นหื้อครูตี้ปรึกษาได้กรอกข้อมูลไว้เลยต๋าม
เข้าไปได้เลย
QR code ตี้ปรากฏอยู่หน้าจอนี้นะครับ
เจ้า